สวัสดีค่ะโป๊ตกำลังจะไถสนามนะคะ มิสเตอร์บอกว่า you ไถสนามให้ I ได้ไหม <laughs> I เจ็บหลังโป๊ตบอกไม่เอา I ไม่ไถอ่ะเสาร์หน้า you ค่อยไถสิ โป๊ตลืมไปว่าโป๊ตอะนัดมิสเตอร์เสาร์หน้าเราจะเอาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์กระดาษที่เราปั่นแล้วเข้าเครื่องย่อยกระดาษนะเอาไปรีไซเคิล เราต้องขับรถไปส่งที่สถานที่ที่กำหนดเองเพราะเขาไม่ได้มีประจำไง ถ้าเราไม่ไปเสาร์หน้าเราก็ต้องรอไปอีกนู่นเลยพฤศจิกาจะเป็นพื้นที่อยู่บริเวณใกล้ๆบ้านเขามีเสาอื่นๆด้วยนะเราก็เช็คในอินเทอร์เน็ตแหละเป็นบริเวณที่ไม่ได้อยู่ละแวกบ้านเรานะคะ โปก็บอกว่าไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ย ดูก่อนว่าวันไหนไออารมณ์อยากจะถ่ายแล้วไอจะทำให้แล้วกัน <laughs> โป๊ไม่อยากถ่ายสนามเพราะว่ากลิ่นหญ้าทำให้โอ๊ตอะ หายใจไม่ค่อยสะดวกเป็นภูมิแพ้ไง ก็เกิดจากกลิ่นหญ้าด้วยนะคะก็จะค่อยๆไถออกมาข้างนอกแล้วอากาศเย็นๆแดดไม่ร้อนมากนะคะก็ตกลงออกกำลังกายสักนิดก็ได้ค่อยๆไถไปนะคะ เวลาไถสนามเสร็จเนี่ยเหงื่อจะชุ่มฉ่ำแล้วก็โป๊ตอาบน้ำแล้วอ่ะโป๊ตปกติจะไถสนามก่อนที่จะอาบน้ำนะคะไถสนามแล้วตัวเปียกโซกไงต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดชั้นในนี่แบบแฉะไปเลยนะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวไถเสร็จปุ๊บไป ผ่านน้ำแป๊บเดียวพอ <laughs> ไม่ต้องอาบเยอะเพราะอาบไปแล้วตอนเช้านะคะแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่มาดูอุปกรณ์กันดีกว่านะคะโป๊ต้องใส่หมวกนะแว่นกันแดดนะคะการเศษอะไรกระเด็นเข้าตาโป๊เป็นคนขี้ระแวงนะคะแล้วก็ระมัดระวังมากๆหลายๆครั้งเนี่ยระวังแล้วก็ยังโดนนะคะเคยมีวิดีโอเล่าเอาไว้ตอนที่ยังทำสะอาด Airbnb ไปจอดอยู่ริมถนนนะคะระวังเรื่องการเหยียบถนนเดินผ่านตอไม้เนี่ยแหละโป๊อะคิดว่าตรงที่เหยียบเนี่ยปลอดภัยปรากฏว่าพื้นอะยวบโป๊ไม่รู้ไงว่าพื้นยวบอะเหยียบเข้าไปนี่ตกลึกเข้าไปขาเขียวเลยนึกโชคดีนะว่าไม่มีตอไม้อยู่ข้างล่างแล้วมันเสียบทะลุมาได้ไปนอนโรงพยาบาลแน่ๆเลยนะคะอยากดูภาพและรายละเอียดไปฟังแล้วก็ดูภาพในวิดีโอนั้นได้นะคะมีหมวกมีแว่นนะคะถุงมือนะคะว่าจะเล่าให้ฟังเรื่องถุงมือแล้วมีคู่ใหม่มาให้ดู2คู่นะคะ โป๊อะทำสวนด้วยนะเคยมีถุงมือแบบที่เป็นผ้าบางๆนะคะเวลาเราตัดกิ่งกุหลาบมีใบ หน้าบ้านนะคะเมื่อก่อนโบ๊ทมีต้นที่เป็นใบหนามๆเนี่ยแล้วเวลาไปโดนเนี่ยสะดุ้งทุกทีเลยเจ็บไง ก็ซื้อใหม่นะคะตอนแรกเลยเนี่ยบอกมิสเตอร์อยากได้ถุงมือแบบที่กันหนามหน่อยนะคะเขาเรียกว่า Thorn Proof ตัวสะกด Thorn T H O R N มั้งถ้าจำไม่ผิดนะมิสเตอร์ก็ซื้อมาให้นะคะแล้วก็ใช้จนพังไปเลยนะคะ2คู่แล้วโบก็ตอนนี้ซื้อเองก็เป็นคู่นี้แหละซื้อแบบน่ารักน่ารักสวยๆแล้วก็ไม่แพงนะคะใช้จนสภาพเป็นอย่างนี้แล้วนะคะ ก็อยากได้อีกนะคะก็สั่งมา2คู่นะคะนี่คือคู่ที่1นะคะคู่นี้เนี่ยที่ซื้อนะ เพราะว่า ราคาถูกนะคะ ไม่ถึง10เหรียญ มีอยู่คู่เดียว คู่สุดท้ายไม่มีอะไรให้เลือกนะ สีขาวๆแบบนี้โบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่โบคิดว่ามันเลอะง่าย ด้วยความที่ราคาถูกนะคะ ก็ซื้อมา1คู่ อีกคู่หนึ่งนะคะ คนละร้านนะ อันนี้ก็ซื้อเพราะราคาถูกเหมือนกัน ก็เป็นสีเหลืองเหมือนของเก่าเลย มีสีชมพูแซมๆนะคะ คู่นี้นะคะที่ร้านของเขาเนี่ย มีสีม่วง สีชมพูเป็นๆนะคะ สีฟ้า สีเขียวด้วยนะ เป็นดอกๆแบบเนี้ยโบก็อยากจะได้นะ แล้วเขาก็มีเป็นแบบที่ข้อมือยาวออกมาด้วยนะ แต่ <laughs> ราคาไม่โดนใจค่ะ อันนี้ราคาถูกสุดนะคะ ก็เลยเอาที่ราคาถูกสุดก็เลยกลายเป็นสีเหลืองเหมือนกับที่มีอยู่นะคะ แต่ลวดลายคนละสีเนาะ ลวดลายที่บนมีอยู่มันเป็นเหลืองเขียวอย่างนี้ อันนี้เป็นชมพูนะคะ เอาไว้ใช้เก่าค่ะ แล้วค่อยซื้อใหม่นะคะ หรือโบจะดูอีก โบคิดว่าเผื่อใครมาแล้วอยากจะช่วยทำด้วยอย่างเงี้ย <laughs> ไม่รู้ใครจะมาที่บ้านปกติก็ไม่มีใครมาแล้วค่ะ ไม่มีเพื่อน <laughs> ไม่มีเพื่อนเลย <laughs> ทำอยู่คนเดียวนี่แหละนะ จะซื้อเก็บไว้นะคะ สีสวยๆนะคะ แต่งองค์ทรงเครื่องไปทำงานกันดีกว่าค่ะ ใส่หมวกนะจ๊ะ แว่นกันแดดจ้า เมื่อกี้มิสเตอร์ออกมาเช็คน้ำมันในเครื่องตัดหญ้าให้นะคะ แล้วก็เอาเครื่องตัดหญ้าออกมาไว้ให้ ใส่ถุงมือ ใส่รองเท้านะจ๊ะ รองเท้าโบ๊ทก็ขาดแล้ว ต้องหาใหม่แล้ว เดี๋ยวหาใหม่โบ๊ทจะซื้อเอาแค่ครึ่งเดียว ที่ใส่รองเท้านี่กันเผื่อเจองูน้อยมาฉกไง <laughs> หรือมีแมลง หรือไปเหยียบกิ่งไม้อย่างเงี้ย ก็กันไว้นะคะโบ๊ทเคยมีเป็นรองเท้าสวมๆเป็นยางนะ มันไม่ปิดส้นโบ๊ทก็เลยเอาแบบนี้ด้วยนะคะ ตอนนี้ใกล้ขาดแล้ว เดี๋ยวค่อยซื้อใหม่ให้เป็นครึ่งเดียว เมื่อก่อนใส่ไปโรงเรียนฤดูฝนด้วยไง น่ารัก ไปทำงานกันค่ะ อย่าลืมน้ำนะจ๊ะเธอ ถ้าลืมน้ำนี่แย่เลยนะ กิ่งไม้ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวไว้ สัปดาห์หน้าแล้วกัน <laughs> วันนี้ไถสนามก่อน ต้องตัดออกเพราะว่าต่ำมาก แต่เขามาใส่น้ำมันเอาไว้ให้เมื่อกี้นี้ พาน้องบักกี้มาเดินหลังบ้านอีกแล้ว มานั่งตัดวิดีโอด้วย ร่มตัวบ้านนี่คะ จะเรียกชายคาบ้านไหมแบบนี้ เพราะบ้านไม่มีหลังคายื่น <laughs> ชายคาบ้าน เงาบ้านนะคะ นั่งอยู่ในร่มของบ้านนะคะ ชายคาบ้านหรือเปล่า <laughs> แบบนี้เขาเรียกชายคาบ้านไหม ตัดวิดีโอนะคะ นั่งทำงานของตัวเองนะคะ ไม่ได้มีใครจ้าง <laughs> รายได้เล็กๆน้อยๆจ้าโค้ชสอนมิสเตอร์ให้ใช้เท้าเป็นสิ่งที่ <laughs> ให้บักกี้เลี้ยวนะจ๊ะ เพราะปกติมิสเตอร์ก็จะก้มหยิบน้องแล้วก็เอาไปวาง โบ๊ทอะเดินไปกับน้องโบ๊ทก็จะเอาเท้าโบ๊ทนี่แหละขวางน้องเขา แล้วเขาก็จะเลี้ยวนะคะ <laughs> อันนี้ให้มิสเตอร์เล่นจะได้ไม่ต้องก้ม เอาเท้าขวางน้อง แล้วบางครั้งน้องก็เดินทับเท้าเลย เขาจะได้ชินกับกลิ่นเราด้วย เพราะว่าน้องขี้กลัว ไปแล้ว Turn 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 yeah <laughs> Yeah. Good teamwork. <laughs> Why you stop, Bucky? Bucky, turn around. นี่ แบบนี้เราก็เดินคู่กันได้ใช่ไหม So you can walk together with Bucky.
เตอร์บอกจับดีกว่า